สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ เรามาสนุกกันต่อเลยค่ะ ยามเนี้ยฉีหูแทบอยากจะบีบคอหญิงสาวให้ตายคามือ ยังดีที่การฝึกฝนหลายปีที่ผ่านมา ช่วยยั้งมือที่กำลังจะเคลื่อนออกไปได้ เขาหลุบตาลงเล็กน้อย ปกปิดความดุร้ายในดวงตาเสียสิ้น ตอนนี้เขากำลังรู้สึกเสียใจ ไม่น่าเรียกนางออกมาเลย ปล่อยให้นางตายอยู่ข้างใน ก็ไม่เห็นเสียหายตรงไหน เหยียนหนิงไม่รู้ความคิดในใจเขา เห็นอีกฝ่ายก้มหน้าไม่พูดต่อ แต่ร่างเหมือนจะเปล่งไอสังหารเข้มข้น นึกย้อนถึงคำที่ฉีหูกล่าวกับนางเมื่อครู่ ไม่เห็นมีสาระอะไรเลย เหยียนหนิงเริ่มรำคาญขึ้นมาจริงๆ จึงถามกลับไปว่า ท่านตามข้าออกมา เพราะอยากจะพูดอะไรกันแน่ บึ้ม นางถามเพิ่งจะขาดคำ ก็บังเกิดเสียงกึกก้องมาจากในถ้ำ เสียงดังสนั่นจนหูแทบแตก กระทั่งพื้นใต้เท้ายังสั่นไหว นี่มันเสียงอะไรกัน บึ้ม บึ้ม เกิดเสียงดังขึ้นอีกสองครั้งติด เหยียนหนิงงุนงงไปชั่วครู่ นอกจากพื้นดินจะสั่นสะเทือนรุนแรง ก้อนหินเหนือศีรษะก็เริ่มร่วงลงมา ดูเหมือนแหล่งแร่กำลังจะถล่ม มีคนระเบิดแหล่งแร่ กลิ่นกำมะถันเหล่านั้นก็คือดินปืนหรือ ไม่ จวงจู่เยี่ยนยังอยู่ข้างใน เมื่อครู่เองแท้ๆ ชายผู้นั้นยังกำชับที่ข้างหูอยู่เลยว่า อย่าไปไกลนัก ให้ระวังหน่อย ใบหน้าของเขายังยิ้มระไมส่งให้นาง เสียงยังกังวานก้องอยู่ในหู ไม่ เขาจะตายไปทั้งอย่างนี้ไม่ได้ นางต้องไปช่วยเขา ใจนางเต้นระรัวเหมือนหัวใจเด้งขึ้นมาถึงหอคอย คิดแต่จะรีบหาคนผู้นั้นให้พบ หินขนาดเท่าหัวคนพันหล่นลงมาใส่ แทบจะกระแทกตัวนางอยู่แล้ว หญิงสาวรีบดึงสติกลับคืนมา พื้นดินยังคงสั่นสะเทือน เสียงระเบิดกึกก้องก็ดังอย่างต่อเนื่อง เหตุระเบิดเกิดขึ้นลึกเข้าไปในถ้ำ แม้ปากถ้ำจะได้รับผลกระทบ แต่ก็ไม่มากนัก ตอนนี้เว่ยลี่รีบรุดมาถึงข้างกายนางแล้ว กำลังจะดึงนางวิ่งออกด้านนอก คาดไม่ถึงว่าหญิงสาวจะบ้าบิน ถึงขนาดวิ่งย้อนกลับเข้าไป โดยไม่สนใจก้อนหินที่ร่วงลงมาไม่ขาดสาย เว่ยลี่หน้าเปลี่ยนสีเป็นครั้งแรก ตะคอกว่าอันตรายอย่าไป เขายื่นมือหวังคว้ามือหญิงสาวเอาไว้ ทว่าวิชาตัวเบาของเหยียนหนิงก็ไม่ได้ด้อยนะ โดยเฉพาะเมื่อนางทุ่มแรงทั้งหมด ก็เปรียบเหมือนปลาที่แหวกว่ายอย่างรวดเร็ว ทะลวงสายน้ำดำมืดที่เต็มไปด้วยหญ้า ทั้งคล่องแคล่วทั้งกล้าหาญ เว่ยลี่จึงดึงนางไว้ไม่อยู่ ได้ยินนางตะโกนตอบว่าเขายังอยู่ในนั้น แล้วก็พุ่งตัวเข้าไปในทางเดิน โดยไม่หันหน้ากลับมาอีกเลย เวยลี่ทั้งตกใจทั้งหวาดกลัว รู้สึกเย็นวาบไปทั้งใจ เพื่อจวงจูเยี่ยนนางถึงกับยอมทิ้งชีวิตเลยหรือ ดวงตาสีหมึกของเวยลี่มีเพียงร่างของเหยียนหนิง ไม่ว่านางจะไปไหนเขาก็จะตามนางไปตลอด ชายหนุ่มเคลื่อนกำลังภายในเต็มกำลัง แล้วเร่งฝีเท้าตามไป สถานการณ์ในอุโมงค์สาหัสกว่าปากถ้ำมาก ก้อนหินร่วงลงมาไม่ขาดสาย เสียงระเบิดยังคงดังต่อเนื่อง ผืนดินใต้ฝ่าเท้าสั่นจนยืนนิ่งไม่ได้ เวยลี่เข้ามาช้ากว่าเหยียนหนิงแค่ครู่เดียว กลับมองไม่เห็นร่างนางแล้ว ดวงตานางมืดครึ้ม เมินเฉยต่อหินที่ร่วงลงมาไม่หยุด เร่งฝีเท้าวิ่งเข้าไป จวงจูเยี่ยนนึกเป็นห่วงเหยียนหนิง ตอนสอบปากคำช่างตีเหล็กจึงใจลอย สุดท้ายต้องเดินมารอหญิงสาวที่ปากอุโมงค์ คาดไม่ถึงว่าจู่ๆจะมีเสียงกึกก้องดังมาจากด้านหลังประตูหิน หินบนเพดานถ้ำร่วงลงมาเพราะแรงระเบิดมหาศาล ผนังที่อยู่ใกล้ประตูหินเริ่มถล่ม จากนั้นก็เกิดระเบิดขึ้นอีก2 ครั้งติด ถ้ำเริ่มสั่นไหวไปทั่ว หมอกฝุ่นหนาแน่น แผ่กระจายไปทั้งถ้ำ มองไม่เห็นว่าใครเป็นใคร ได้ยินเพียงเสียงร้องโอดโอยไม่ขาดสาย กลิ่นคาวเลือดปะปนมา กับเขม่าวดินปืนลอยฟุ้ง ฝุ่นดินกระจายไปทั่วทิศ ทำเอาหายใจไม่ออก ยังดีที่จวงจูเยียนยืนตรงปากอุโมงค์อยู่ก่อนแล้ว เหล่าองครักษ์กับฉู่ซือก็อยู่ไม่ห่างจากเขานัก ตอนที่เสียงระเบิดดังในครั้งแรก พวกเขาก็เริ่มวิ่งออกมา พวกเขาออกมาเป็นกลุ่มแรกสุดก็จริง แต่ก็ยังหลบไม่พ้น โดนหินที่ร่วงกระแทกใส่ มีเลือดไหลซึมทั้งแผ่นหลังและหัวไหล่ แต่ไม่มีใครกล้าหยุดวิ่ง ในสถานการณ์แบบนี้ เมื่อจวงจูเยี่ยนมองเห็นร่างเหยียนหนิงในชุดแดงอันคุ้นเคย วิ่งตรงมาหา เขาก็แทบจะไม่เชื่อสายตาตนเอง นางออกไปแล้วไม่ใช่หรือ นางวิ่งสวนเข้ามาอยู่กลางกองหิน เกือบถูกหินกระแทกตั้งหลายก้อน จวงจูเยี่ยนรู้สึกว่าเลือดทั่วกาย จับตัวเป็นน้ำแข็งแล้ว นางวิ่งกลับมาทำไม ไม่ต้องการมีชีวิตแล้วหรือ ยามนี้จวงจูเยี่ยนไม่อาจแยกแยะได้เลยว่า ในใจรู้สึกอย่างไร รู้แต่ว่าตนตะโกนใส่นางทันที รีบออกไปเร็ว เหยียนหนิงกั้นลมหายใจ วิ่งพุ่งเข้าไปในอุโมงค์ พลันได้ยินเสียงของจวงจูเยี่ยน ยังนึกว่าหลอนไปเองด้วยซ้ำ นางหันมองตามเสียงก็เห็นเขากำลังวิ่งตรงมา วิ่งพลางตะคอกใส่นางมาตลอดทาง ฝุ่นดินเต็มหน้าเต็มตัว ในชั่วขณะที่มองเห็นเขา ใจที่เหมือนกลิ้งอยู่กลางน้ำเดือดค่อยๆสงบลง โชคดีเขายังมีชีวิต ยังมีชีวิตอยู่ เยียนหนิงจึงไม่วิ่งเข้าไปข้างในอีก คอยระวังหลบหินที่ล่วงพลางกวักมือเรียกเขา ทางนี้มาทางนี้เร็ว ระยะห่างระหว่างทั้งสองเริ่มล่นเข้าใกล้กันเรื่อยๆ ขณะที่จวงจู่เยี่ยนกำลังจะคว้ามือนางนั่นเอง เสียงระเบิดดังติดติดกันอีกละรอก ก็สั่นสะเทือนไปทั้งโสตประสาท แรงทำลายล้างมหาศาลทำให้อุโมงค์สั่นจนผนังหินโดยรอบเคลื่อนไหวรุนแรง ที่นี่จะถล่มลงมาแล้ว หินเหนือศีรษะล่วงลงมาหาใหญ่ อุโมงค์ก็กว้างเพียงแค่นี้ ไม่มีพื้นที่ให้หลบได้ จวงจู่เยี่ยนไม่คิดหน้าคิดหลัง กระโจนตัวไปข้างหน้า คว้าร่างเหยียนหนิงเข้ามากอดไว้ในอ้อมแขน เหมือนฟ้าดินสั่นสะเทือนแล้วพลิกคว่ำเหยียนหนิงติดอยู่ในอ้อมกอดอันอบอุ่นแนบแน่น หูได้ยินเสียงดังกึกก้อง ไม่รู้ว่าผ่านไปนานแค่ไหน บริเวณโดยรอบจึงค่อยๆสงบลง แคกแคกแคกเสียงไอดังขึ้นที่ข้างหู นางถูกกอดรัดแน่น ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงไอ อาการกระเพื่อมไหวก็ถูกถ่ายทอดมาสู่นาง เหยียนหนิงรู้สึกได้ว่าคนที่กอดตนอยู่ เหมือนจะหายใจลำบากขึ้นเรื่อยๆ นางเริ่มขยับตัว เศษหินเหนือศีรษะค่อยๆร่วงผูใส่หน้าทำเอานางสำลัก เหยียนหนิงฝืนลืมตาขึ้น ฝุ่นสีเทาคละคลุ้งไปทั่วทุกทิศ รอบกายมีแต่หินก้อนใหญ่ คบเพลิงถูกหินกระแทกใส่จนดับ เหลือเพียงแสงสลัวเลือนรางทำให้มองเห็นไม่ชัดเจนนะ จวงจูเยี่ยนไออยู่ตลอด แต่มือที่กอดนางอยู่มิได้คลายออก เหยียนหนิงกังวลเล็กน้อย นางยันหน้าอกเขาค่อยๆผลักออก เพื่อจะมองสีหน้าเขาชัดๆ ผมสีดำถูกฝุ่นและเศษหินปิดทับ มองคล้ายมีน้ำค้างแข็งมาเกาะเป็นชั้นๆ ใบหน้าของเขาก็มีฝุ่นเต็มไปหมด แม้แต่คิ้วก็ยังเต็มไปด้วยฝุ่นดิน ทำให้มองเห็นใบหน้าไม่ชัดเจน มีเพียงเลือดสีแดงสดที่ไหลออกจากปากไม่หยุดที่สะดุดสายตา เหยียนหนิงตกใจ คิดจะประคองเขานั่ง กลับพบว่าตนเองขยับขาไม่ได้ นางลองขยับอีกทีก็รู้สึกปวดขาขวายิ่งกว่าเดิม จนต้องส่งเสียงร้องออกมาเบาๆ จวงจูเยี่ยนรีบฝืนกลืนเลือดที่พุ่งขึ้นคอ ก้มหน้าตรวจดูอาการเจ็บของเหยียนหนิง ในอุโมงค์มืดสลัวเหยียนหนิงเองก็สวมแดงทั้งชุดจวงจูเยี่ยนดูไม่ออกว่าบาดแผลนางอยู่ตรงไหนกลัวจะเป็นกระดูกจึงไม่กล้าขยับเขยื้อน ได้แต่ถามว่าเป็นอะไรเจ็บตรงไหนบอกข้าหญิงสาวเจ็บจนเหงื่อเย็นผุดเต็มหน้าผากนางสูดลมหายใจลึกๆก่อนจะตอบเสียงเบา ขาจวงจูเยี่ยนมองไปทันทีพบว่าสองขาของเหยียนหนิงถูกหินก้อนใหญ่หลายก้อนทับเอาไว้ตัวเขาเหมือนถูกถังน้ำเย็นราดตั้งแต่หัวจรดเท้าเขาไม่อาจปกป้องนางได้ปล่อยให้นางบาดเจ็บอย่ากลัวข้าจะผลักก้อนหินออกให้อย่ากลัวเสียงของจวงจูเยี่ยนแหบผ้าทุ้มต่ำป้ายเสียงสั่นเมื่อประคองนางนั่งได้แล้วก็หมุนกายไปผลักหินเหล่านั้นออก หินแต่ละก้อนใหญ่มากจนคนธรรมดาไม่อาจขนไหว เขาพับแขนเสื้อสองมือจับก้อนหินเอาไว้แน่นค่อยขยับออกทีละนิด เป็นเพราะเขาหันหลังให้เหยียนหนิงจึงเห็นว่าชุดขาวของเขานั้นสกปรกเป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะแผ่นหลังเขาถูกก้อนหินที่ทั้งคมและหนักกรีดเสื้อขาดจนเห็นเนื้อหนัง ทั้งแผ่นหลังดูเหมือนภาพวาดที่ย้อมด้วยสีเลือด จวงจูเยี่ยนเหมือนจะไม่รู้สึกถึงบาดแผลของตนเขาออกแรงย้ายหินก้อนมหึมาเหล่านั้น เหยียนหนิงมองไม่เห็นสีหน้าของเขาได้ยินเพียงเสียงไอที่ดังเป็นระยะนางจ้องแผ่นหลังของเขาจนรู้สึกว่ากระบอกตาของตนเริ่มอุ่นร้อนเหยียนหนิงยกมือลูบอกโดยไม่รู้ตัวรู้สึกเจ็บปวดยิ่งนักเจ็บยิ่งกว่าถูกหินกระแทกเองหลายเท่าจวงจูเยี่ยนทั้งผลักทั้งลากกองหินอย่างบ้าคลั่ง ผ่านไปครึ่งก้านธูปเขาก็สามารถขนหินสองก้อนที่ทับอยู่ด้านบนสุดออกไปได้ ก่อนหน้านี้เหยียนหนิงเจ็บจนชาไปทั้งขาเสี้ยวขณะที่หินถูกขนออกนางพลันรู้สึกถึงความเจ็บร้าวอันยากจะทานทน เจ็บจนนางส่งเสียงร้องอ้า จวงจูเยี่ยนตกใจไม่กล้าแตะหินที่อยู่ข้างขานางอีกเขาคุกเข่าลงตรวจดูอย่างละเอียด ขาซ้ายเหยียนหนิงติดอยู่ในร่องระหว่างหินก้อนใหญ่กับหินก้อนเล็กพอดีไม่ได้รับบาดเจ็บมากนักส่วนขาขวาถูกหินก้อนที่เพิ่งขนออกไปกระแทกหน้าแข้งโชคดีที่หินก้อนนั้นไม่ได้ใหญ่มากกระดูกหน้าแข้งจึงมิได้ร้าวแต่สภาพของนางที่ถูกคมหินบาดจนเลือดไหลโซมก็เสียดแทงตาจวงจูเยี่ยนจนเจ็บลึกไปถึงอกเขาแหวกเสื้อคลุมตัวยาวฉีกผ้าสะอาดออกจากเสื้อซับในแล้วยกขานางขึ้นอย่างระมัดระวังค่อยๆพันแผลให้นางเมื่อเลือดอุ่นๆไหลผ่านปลายนิ้วนิ้วเขาก็สั่นโดยมิอาจควบคุมสั่นจนแทบจะถือผ้าไม่อยู่ ในสายตาของจวงจูเยี่ยนมีเพียงเลือดแดงฉาน สมองวนฉายภาพเมื่อตอนเสด็จแม่กับเสด็จพี่จากไป ทั้งสองค่อยๆหมดลมหายใจ เนื้อตัวค่อยๆเย็นเฉียบ ไม่ว่าเขาจะทำอย่างไร ครอบครัวก็ไม่อาจหวนคืนมา เขาใช้ชีวิตอย่างสิ้นหวังตัวคนเดียว คิดว่าชีวิตนี้คงจะไม่ต้องเจ็บปวดแบบนั้นอีกแล้ว แต่ตอนนี้เขาถูกความหวาดผวาและสิ้นหวังที่ห่างหายไปนาน เอ่อท่วมขึ้นมาอีกครั้ง เขากลัว กลัวว่าเขาพยายามเต็มที่แล้ว ก็ยังรักษาขาของนางเอาไว้ไม่ได้ นางสูงส่งสง่างามและจริงใจ นางควรจะอยู่บนที่สูง ควรจะหัวเราะอย่างกำเริบเสิบสานไร้ความหวาดเกรง นางจะไม่มีขาได้อย่างไรกัน จะให้นางเสียขาไปข้างหนึ่ง เพราะวิ่งมาหาเขาไม่ได้ รอบด้านมืดจนเกินไป จวงจูเยี่ยนเองก็นั่งขวางกั้นนางเอาไว้ จากบาดแผลทำให้เหยียนหนิงมองไม่เห็นว่าแผลที่ขาตนเป็นอย่างไร นอกจากความเจ็บมหาศาลในจังหวะที่หินถูกย้ายออกแล้ว นางก็ไม่ได้รู้สึกทรมานมากนัก เดิมนึกว่าแค่กระแทกขาจนเจ็บ แต่ตอนนี้สีหน้าท่าทางจวงจูเยี่ยนดูไม่ดีเอาเสียเลย นางรู้สึกได้ว่าเขาสั่นไปทั้งตัว หรือว่าขานางบาดเจ็บกว่าที่คิดเอาไว้ ขาถูกกระแทกจนหักแล้วหรือ นางจะพิการหรือไม่ สมองของเหยียนหนิงขาวโพลนไปหมด หน้าอกเหมือนถูกหินก้อนใหญ่ทับ แม้แต่ลมหายใจก็หยุดนิ่งไปชั่วขณะ ตอนที่นางวิ่งเข้ามานั่น หลบไม่ทันถูกหินกระแทกไปหลายที ตอนนี้หน้าอกก็ยังเจ็บไม่สาง กลิ่นคาวเลือดเอ่อขึ้นมาในปาก หญิงสาวเริ่มไอ เลือดไหลตามมุมปาก หยดลงบนคอเสื้อ การไอรุนแรงของหญิงสาวช่วยดึงสติของจวงจูเยี่ยนกลับมาในที่สุด กว่าจะพันแผลเรียบร้อยก็ยากเย็นนะ พอหันกลับมาพบว่าเหยียนหนิงไอเป็นเลือด เขาตกใจจนตับม้ามแทบจะหลุดออกมาจากร่าง รีบล้วงขวดยาที่เหยียนหนิงมอบให้ออกมาจากอกเสื้อ เทยาทั้งสองเม็ดออกมารวดเดียว ยัดใส่ปากหญิงสาว เร็วกินเสีย เหยียนหนิงกลืนไปเม็ดหนึ่ง ตอนที่จวงจูเยี่ยนเอายาเม็ดที่สองยัดใส่ปาก นางเบือนหน้าหนีแล้วผลักกลับไปให้เขา เจ้าก็กินเม็ดหนึ่งด้วย ดูจากแผลด้านหลังของเจ้าแล้ว เขาต้องถูกหินกระแทกใส่มากมายเป็นแน่ แม้เขาไม่พูดถึง เหยียนหนิงก็รู้ว่าเขาต้องช้ำในหนักกว่านาง ข้าไม่เป็นอะไรเจ้ากินเถอะ ชายหนุ่มยัดยาใส่ปากเหยียนหนิงอย่างดื้อรั้น กล่าวเหมือนกล่อมเด็กว่ารีบกินยาอย่าดื้อสิ หญิงสาวขมวดคิ้วเบาๆ อาการของจวงจู่เยี่ยนดูผิดปกติ ปลายนิ้วสั่นไม่หยุด ดวงตาฉ่ำลึกคู่นั้น พิจารณาตรงริมฝีปากนาง เหมือนว่าหากนางไม่กินยาเม็ดนี้ก็อาจจะถึงตายได้ นางคุ้นคิดชั่วครู่ ก่อนอ้าปากรับยากลืนลงคอ เห็นนางกินยาแล้วมิได้ไอเป็นเลือดอีก ร่างที่เคร่งเครียดของจวงจูเยี่ยนก็ค่อยๆผ่อนคลายลง เขาถามเสียงแผ่วเบาว่ายังไม่สบายตรงไหนอีกหรือไม่ บาดเจ็บที่ตัวหรือเปล่า ตอนที่จวงจูเยี่ยนขยับร่าง เหยียนหนิงแอบลอบมองก็เห็นแล้วว่าขาตนมิได้หักจึงวางใจลง พอเห็นอีกฝ่ายตึงเครียดขนาดนี้ก็อดยิ้มออกมาไม่ได้ ข้าเจ็บขานิดหน่อยเท่านั้น ไม่เป็นอะไรจริงๆอย่ากังวล นึกถึงแผลบนตัวเขาบ้าง เหยียนหนิงรีบก้มหน้าลง หรือค้นดูที่เอว คิดจะหาขวดยาจากเข็มขัด ให้เขากินสัก2 เม็ด ทว่ายังหายาไม่พบ กลับรู้สึกเจ็บแปบที่หลังคอ จากนั้นนางก็ไม่รู้สึกตัวอีกเลย จวงจูเยี่ยนบาดเจ็บหนัก ตอนที่เขารู้ว่ามีคนลอบเข้ามา เจ้านั่นก็ลงมือเรียบร้อยแล้ว เขามองเหยียนหนิงที่ล้มไปด้านหลัง อยากจะเข้าไปรับ แต่กลับมีมือเรียวยาวเปี่ยมพลังคู่หนึ่ง รับร่างของนางเอาไว้แทน จวงจูเยี่ยนกำหมัดชกใส่อกคนผู้นั้น เจ้านั่นฝีมือเฉียบไว เบี่ยงกายหลบได้ทัน แล้วอุ้มเหยียนหนิงที่สลบขึ้นมาจากพื้น ตอนนี้เขาจึงเห็นหน้าผู้มาใหม่ชัดๆ ก็คือชายชื่อเว่ยลี่ที่ไม่รู้ประวัตินั่นเอง จวงจูเยี่ยนเค้นเสียงถาม คิดจะทำอะไรกันแน่ เอาล่ะค่ะเพื่อนๆค่ะ แหมไอ้เจ้าเว่ยลี่นี่ก็เข้ามาได้จังหวะเวลาพอดี แต่สิ่งที่เราเห็นก็คือทั้งจวงจูเยี่ยนแล้วก็เหยียนหนิงนะคะ พระเอกนางเอกของพวกเราคู่นี้ก็รักกันไปเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็แบบเหมือนกับแบบคือยังไงดีนะ คือตอนเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายอะไรเงี้ยนะคะ ทุกคนทั้งคู่ก็ต่างมีความรู้สึกแบบเสียววาบในหัวใจที่อีกฝ่ายหนึ่งจะเป็นอะไรมากหรือเปล่า จะเสียชีวิตจะพิการหรือเปล่า ก็ดูได้ว่าพวกเขาก็รักกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปสนุกกันต่อใน episode หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ